สวัสดีค่ะ อ้อมหรรษา Channel ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูแกงเขียวหวานนะคะ เริ่มจากนำกะทิลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ พอเดือดแล้วก็ตามด้วยหมู รอจนหมูเดือดนะคะ ผักที่เตรียมไว้วันนี้ก็มีมะเขือ แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ลูกเขียวๆ มีพริกหั่นแล้วก็มีใบโหระพา หมูเริ่มเดือดแล้วนะคะ หมูนี่ได้มาจากพอดีเมื่อคืนไปกินเนื้อย่างเกาหลีมานะคะ เนื้อเหลือมาแล้วก็สามารถมามิกทำอย่างอื่นได้ ต่อจากนั้นน้ำเดือดแล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เริ่มเดือดมากขึ้นแล้วนะคะ เนื้อน่าจะเริ่มสุกแล้ว ดูจากการเดือดตามด้วยมะเขือนะคะ ทำกินเองใส่เท่าไหร่ก็ได้ น่าจะเต็มหม้อเล็กๆนี้เลยนะคะวันนี้ ตามด้วยมะเขือเปราะนะคะ ใส่เยอะๆเลย จากนั้นก็คนเนื้อขึ้นมาด้านบนให้ผักลงไปด้านล่างนะคะ หม้อเล็กไปหน่อยซะแล้วทีนี้ จากนั้นเราก็จะปิดฝา รอให้ ผักเดือดอีกรอบนะคะ รอไปสักพัก น้ำเริ่มเดือดเราก็เริ่มปรุงนะคะจากนั้นเราใส่เกลือนะคะ ตามด้วยน้ำตาล จากนั้นคนให้เข้ากัน สูตรนี้เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสก็อร่อยได้ ปิดฝาอีกรอบค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วตามด้วยใบโหระพา จะใส่เยอะไปไหนเนี่ย <laughs> ตามด้วยพริกที่หั่นไว้นะคะ เต็มหม้อกันเลยทีเดียว เสร็จแล้ว จากนั้นก็ สุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ รสชาติพอดีนะคะ หวานมัน ไม่เค็ม ทำไม่ค่อยเค็ม ดูจากเนื้อน่าอร่อยมาก มีหมูสามชั้นด้วยนะคะ ทำง่ายๆสไตล์อ้อมหรรษานะคะ ครัวเล็กๆ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปอ้อมหรรษา Channel สวัสดีค่ะ